ลูกที่ดูแลพ่อแม่มากกว่า จะต้องได้มรดกมากกว่าไหมมีหลักฐานพยานบุคคลพยานเอกสารเต็มไปหมดเลย แนวคิดนี้ใช้ได้ครับในทางปฏิบัติ แต่ในทางกฎหมายคงต้องยึดตามหลักกฎหมาย ถ้าอยากให้ลูกที่ดูแลพ่อแม่ได้มากกว่า ท่านคงต้องทำได้อย่างเดียวคือทำอย่างไรให้พ่อแม่เขียนพินัยกรรม ให้ท่านได้มากกว่านะครับ มีอยู่หลากหลายมุมแล้วกันเอาเป็นว่าตามกฎหมายเราต้องแบ่งตามกฎหมายหนึ่งถ้าไม่มีพินัยกรรม ก็คงจะต้องแบ่งตามกฎหมายใครเป็นทายาทอะไร ถ้าจะทำพินัยกรรมผมฝากไว้ เขียนทั้งที เขียนพินัยกรรมอย่างไรให้สร้างรักสามัคคีอ่านแล้วพี่น้องไม่คิดฟ้องร้อง พินัยกรรมถ้าจะเขียนเขียนให้ลึก สำหรับมุมคนที่ดูแลพ่อแม่ได้มากกว่า แต่พ่อแม่อาจจะไม่ได้อยากให้มรดกคุณมากกว่าก็ได้ คนที่ดูแลกับคนที่พ่อแม่รักกับมรดกที่จะได้อาจไม่สอดคล้องกัน ถ้าอยากได้มรดกมาก คงจะต้องทำให้พ่อแม่รักไม่ใช่ดูแลพ่อแม่ที่มากกว่านะครับ หลากหลายกับเรื่องราวเหล่านี้เป็นเชิงลึก ไว้คอยติดตามกับสาระที่เกี่ยวกัน เดี๋ยวผมจะลองทำคลิปวิดีโอในลักษณะว่าทำอย่างไรให้ได้มรดก เพราะพ่อแม่รักมากกว่าเดิม ติดตามสาระดีๆนะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เซฟไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ เกี่ยวกับมรดกที่ท่านอาจจะได้มากกว่าเดิม ขอบคุณครับ
เพราะคู่สมรสมีความเสี่ยงมากมาย เล็งวางแผนเรื่องรักและทรัพย์สิน มีแผนก่อนมีแผล